เราคือวัดจานบิน ธุดงค์ดาวรวย ค้อนเรือรวย แหวนไก่ย่าง หางนกยูง ขาเน่า ขาไม่เน่า แม่ชีปัดระเบิด แต่ความจริงก็คือ ที่เราทำทั้งหมด ก็เพื่อให้คุณมาทำบุญกับเรา เราได้เงิน ส่วนคุณได้บุญ แต่เรายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอก คือทันทีที่คุณได้บุญ เราอยากให้คุณนั่งนิ่งๆ แล้วคิด คิดถึงสวรรค์ชั้นดุสิตบุรี จากนั้นให้ดูว่า บุญของคุณเต็มหรือยัง แล้วลงมือทำบุญ ทำทีละมากๆ ทำแบบไม่ต้องหาเหตุผล ทำไปคิดถึงสวรรค์ไป ซื้อค้อนเรือรวย ทำไว้ใช้บนสวรรค์ ทำแบบขายบ้านขายรถขายเมียขายแมว ทำจนไม่มีจะแดก ทำวงบุญให้เต็มที่สุด ทำจนกระทั่งถึงวันหนึ่ง วันที่คุณหมดตัวไม่ใช่ วันที่ DSI จะบุกวัดเรา และเมื่อวันนั้นมาถึง เราอยากให้คุณ กลับมา ปกป้องพระเดชพระคุณธรรมี ด้วยชีวิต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 
จงรวย จงรวย จงรวย
คีโจโมสาอาลาเช คีโจโมสามาลายเป เกโจโมสาอาลาเช เกโจโมสามาลายเป สาธุ เงินโยมใช่ไหม เราไม่ได้อมนะจ๊ะ
จ้านะจ้านะจ้า
เรานี่เป็นพระ อมเงินใครไม่ได้
จ้านะจ้านะจ้า
หัวโยมใช่ไหม เราไม่ได้ล้างนะจ๊ะ
จ้านะจ้านะจ้า
นั่งภาวนา ฟังพระเทศน์นะจ๊ะ
จ้านะจ้านะจ้า
ขึ้นจานบินนะจ๊ะบริการไปซื้อบ้านบนสวรรค์ต้องจ่ายขึ้นจานบินทางลัดง่ายๆจ่ายจ่ายจ่ายตายไปสวรรค์
สวรรค์ชั้นไหนเนาะ
ทำบุญหลักร้อย ได้บุญน้อยนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ทำบุญหลักล้าน บุญเบ่งบานนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ฟ้าผ่าจานบิน สิ้นบุญแล้วนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
โยมที่รักจ๋า อาตมาเปิดตูดแล้ว ขึ้นจานบินไปอเมริกา มีสาขาธรรมะชิคาโก ขึ้นจานบินจาน UFO แชร์ลูกโซ่ไฟนั้นล้านล้านเยอะแยะเลย กีโจโมสาอาลาเจ กีโจโมสามาลายเป กีโจโมสาอาลาเจ กีโจโมสามาลายเป สาธุ อาตมาเปิดตุดลานแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ
รวยสาธุชิตังเม รวยสาธุชิตังเม รวยสาธุ
นี่ลืมนะ
กราบ